ไอ้ นึกว่าเอาแท็บออก เอาแท็บออกนะฮะ เฮ้ย อุ้ม เรียบร้อย โอ้โห กดได้ กดได้ อุ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ตาย เอ้า ตายเฉย <laughs> อ้าว มากันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามาเล่นของ อ่า นักประดิษฐ์หรือนักวิทยาศาสตร์ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาสร้างป้อมกันเลยดีกว่านะฮะ โอ้โห เดี๋ยวก่อน โอ้ ไม่แน่อาจจะเจอทีโมนะเนี่ย เออ เราอาจจะเจอหรือเปล่านี่ โอ้ ทีมนู้นเวทเยอะจัง เฮ้ย ไปแล้ว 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 สวยครับ มาครับ นี่ เอามาครับผม นี่ เออ เอาเด้อ เอาเด้อ ไหว ไปแล้วจ้า โอเค เฮ้ย นี่ นี่ โอเคครับ มา มาช่วยฉันด้วย เออ ป้อมยิงอยู่ ป้อมยิงอยู่ สวยครับ โอ้โห ป้อมใหญ่เราสุดยอดเลย ป้อมใหญ่เราสุดยอดเลยครับผมนะ จังหวะนี้ เอ้า ยีเก็บหมดปะเนี่ย เอ้า เออ ยีอีกทีเดียว สวยครับ เอ้า skill สองไม่ทันด้วยนะฮะ โอ้โห โอเค เอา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  มาแล้ว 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 โอเค มา เนี่ย เซราฟินอยู่นี่ครับ เซราฟินอยู่นี่ครับผม อืม เอาอีกตัวหนึ่งเพื่อน เออ โอเค เซราฟินอยู่นี่ บอกเลยว่าเซราฟินอยู่นี่ เออ โอเค เฮ้ย มาแล้ว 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 เฮ้ย โอ้โห เออ สวยครับ โอ้โห เอาป้อมยิงอยู่ ป้อมยิงอยู่ เออ แต่จังหวะนี้โดนล็อกเรียบร้อย มันเจ็บ เข้าใจปะนี่ เออ มันเจ็บ เข้าใจบ่นี่ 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 เออ โอเค มันเจ็บเด้อ มันเจ็บเด้อ <laughs> มันเจ็บเด้อเพื่อน เออ เอา ป้อมแตกหมดเลย โอ้ย โอเคครับผม กดได้ กดได้ อุ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่ตาย เอ้าตายเฉย <laughs> เอ้า ตายเฉยโอเค เผาเผาเจอเผานะจังหวะนี้ตายจ้อยเอ้ย อุ้ย มาดิมาดิครับ มาดิครับ มาดิครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็วอุ้ยเผาแรงกันน่ะ เผาแรงกันเด้อ นี่ โอเค สวยเลย สวยเลยครับจังหวะนี้ครับผมจะมาเล่นไง เออ แต่ว่าข้างล่างครับแตกครับผม เอ้ย โดนใคร ที่โดนใคร โอเค โดนใครไม่รู้ เอ้า ตายได้น่ะ <laughs> มาติดทำไมอ่ะ เออ เอา ลักเดินมาติดแบบว่าจะไอเรียกว่าเอาแท็บออกเอาแท็บออกนะฮะ เฮ้ย อุ้มเรียบร้อยโอ้โห จังหวะนี้ครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยเลย เออสวยครับ มา ได้อยู่โอ้โหสสตันไม่โดน โอ้ยเกือบตายเกือบตายกับอะไรนี่ <laughs> อืม มาครับ มาเลยครับผม เอ้า เออ เออมาโอเค โอ้โหอย่ามาเล่นกับป้อมนะทุกคน อย่ามาเล่นกับป้อมครับผมไม่ว่าจะตัวไหนนะฮะ <laughs> โคตรสุดโคตรสุดฮะทุกคน อีกสิบแปดวิครับ อีกสิบแปดวิเอ้า โอ้โห โอเค เฮ้ย นี่ เออเออสวยครับป้อมใหญ่ยิงป้อมใหญ่ยิงครับโอ้โห ป้อมเรามีประโยชน์ว่ะ <laughs> ป้อมเรามีประโยชน์ว่ะ เฮ้ย อุ้ย เยอะเลยเยอะเลยแล้วจังหวะนี้ครับยี้ไปแล้ว โอ้โหโอ้โหตามยี้ไม่ทันฮะ เออ เออเอาเป็นต้าไปโอ้โห เอ้ยยี้ สวยเลยสวยเลยครับผม อยู่ได้เลยอยู่ได้เลยครับ อืม อุ้ยแรงแรงมากโอ้โห ลีรับจบยียีรับจบ อุ้ย เอ้ย เอ้ย ยีรับจบเออ สวย ออกมาเอ้าโหเอ้ย เฮ้ย เออ นี่แหละ สวยครับผม อยู่ไหน โอเค เอาได้ต่อได้ต่อครับผม สวยครับ เออ เมื่อกี้เรา เอ้ย เคทลิน ไม่น่าเลยเคทลิน ไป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  โอ้โห ไม่ทันฮะ เอาเอาคลิปก็ยังดีอะ <laughs> เออ สวย เรียบร้อยครับ จี จี ครับทุกคน จี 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 เมื่อกี้เราสตันไอ้ อันนั้นทันครับ สตันป่าทีมนู้นทันก็เสร็จฮะ ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยนะครับผม จี จี ขอบคุณมากๆนะฮะ สต็อปวอทยังไม่ได้ใช้ด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ใครชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อทุกคนเด้อ โอเคครับผมนะ เอ้ย เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เอาไปเล่นตามกันด้วย เกรียนเกียนโกงๆนะฮะ <laughs>